สวัสดีคุณผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อนๆน้องๆมิตรรักแฟนเกม Grandline Vanguard วันนี้เราจะมาเจอกับตู้ดักทาง 3 วันนะ <laughs> เป็นตู้ไคโดคอ UR กับตู้เอเนลมาคู่กันเลยนะ 2 ตัวนี้ แต่เอเนลเนี่ยก็จะมีเป็นตัวที่ติด meta ของเซิร์ฟอินโดที่เขาปั้นเล่นกันอยู่ในณขนาดนี้เลย แต่เซิร์ฟไทยเราเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเล่นเอเนลกันหรือเปล่า ว่าผมจะมาแจง skill ให้ฟังก่อนการตัดสินใจก็แล้วกันนะ เอาล่ะเพื่อนๆที่สอบถามเซิร์ฟเปิดใหม่กันตอนไหนกันตอนนี้นะผมจะบอกเลยว่าตอนที่ผมทำงานอยู่ที่บริษัทเนี่ยผมก็ดูตอนเวลาประมาณ 7 โมงกว่าเกือบ 8 โมงก็เข้างานนะ ก็ดูมีเซิร์ฟตั้งแต่ 37 38 39 ที่เป็นเซิร์ฟใหม่เนาะพอกลับจากบ้านมาประมาณ 4 โมงก็โผล่เป็นเซิร์ฟ 41 แล้วก็เซิร์ฟ 42 เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ก็อยู่ที่ประมาณผมว่าประมาณเย็นๆนะที่จะเปิดเซิร์ฟก็ไม่เย็นมากหรอกประมาณบ่าย 2บ่ายโมงอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่ได้ดูเหมือนกันที่เซิร์ฟใหม่จะเปิดขึ้นมา ก็ลองเข้ามาดูเข้ามาเลือกเล่นกันสำหรับผู้เล่นใหม่ หรือว่าที่ต้องการจะรีหาลูฟี่นิกะเกียร์5กันนะ <laughs> รีกันให้แบบไม่หลับไม่นอนไปเลย ถ้าได้มานี่ก็คือแบบเล่นกันยาวๆไปเลยนะครับผม
海賊王になる男だ。
เอาละครับผมตอนนี้เราก็จะมาอธิบายกันถึงเรื่องของตู้ดักของ Kaido Core UR กันของผมก็เข้าในที่เวลาอยู่ที่ 3 วันสำหรับการกำหนดของตู้ที่จะหมดนี้ เราเข้ามาดูกับ Daily Wish ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 อัน สำหรับตู้นี้สามารถขอพรประจำวันได้เมื่อเติมเงินจำนวนใดก็ได้เลือกขวด Wishing คูณ 3 รางวัลจะถูกส่งไปที่เมลในเวลาประมาณเที่ยงคืน สามารถขอพรสำเร็จได้ในกิจกรรมนี้สำหรับไฮท่า2ตัวกับโกร็อกโพสเนี่ยที่จะเปิดให้เราเลือกได้นั้น ผมว่าจะต้องมีการเติม ก็คืออาจจะต้องเติมเงินเพื่อที่จะปลดล็อกตรงนี้นะ สำหรับกิจกรรมก็จะมีเวลา 7 วัน และคุณสามารถเลือกขอพรได้ 3 ครั้งต่อวันในคำอธิษฐาน สินค้าที่จะถูกส่งไปยังไปรษณีย์ในวันถัดไป แล้วก็กิจกรรมนี้สามารถใช้ได้เซิร์ฟเวอร์ที่มีการเปิดใช้งานมาแล้วอย่างน้อย 7 วัน ถึงจะมีกิจกรรมนี้เข้ามา ก็เป็นเงื่อนไขที่ผมอ่านแบบพอคร่าวๆนะ สำหรับตู้ Daily Wish ตรงนี้ แล้วก็หอยทากสีม่วงเนี่ยก็คือถ้าจะได้ก็ต้องมีการเติมเงินในการที่จะเลือกรับ มาเราไปต่อกันที่ Daily Quest ก็ด้านล่างซ้ายมือสำหรับ Daily Quest เนี่ยก็สำเร็จภารกิจคอมมิชชั่นก็จะได้รับกับ quest ตรงนี้ที่เราสำเร็จแล้ว Reward Essential Crystal เนี่ยสามารถใช้ได้เยอะเลยนะ เพื่ออัพฮีโร่ในการพัฒนาขึ้นระดับเลเวล ส่วนแว่นขยายใช้ในการอัปเกรดของโบราณ ก็เรามาดูกับตู้ถัดไปเป็น reward สุดท้ายจะได้รับเป็นหอยทากสื่อสาร 2 อันเลย ในระดับ event item สีม่วงนี้ นี่นะในการ summon ก็จะใช้หอยทาก ด้วย ก็ทำภารกิจให้ครบเพื่อรับหอยทากกันนะ ถ้าเราเล่นเป็นสาย VIP 12 อยู่อย่างนี้เราก็จะมารับกับภารกิจตรงนี้ได้นะครับผม เอาล่ะเราไปดูกับการ summon gift กัน summon gift นี้ก็จะได้เป็น Gold Rock Post 10 อันในการ summon 2 ครั้ง แล้วก็ summon 3 ครั้งก็จะได้เป็นกล่องสุ่มสีแดง นี่นะในการ summon ของไคโด ส่วนตู้ Assemble Summon Gift ก็จะสามารถเลือกรับในการเติมได้ ก็มีราคาตั้งแต่ 4 จนถึง 99.99 แล้วก็ไอเทมที่เป็นผง Dial Powder เนี่ย จะเป็นผงที่บดจาก Dial ที่สามารถในการหลอม Dial Powder ใหม่ได้ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ตู้ Star Wish Shop สำหรับสายเติมมากและสายเติมน้อย เวลากำหนดอยู่ที่ 3 วัน ก็จะได้รับเป็น 99.99 หอยทากสื่อสารทั้งหมด 50 อัน ได้รับ diamond กับ Dial Powder ตั้งแต่ราคา rate ต่ำสุดอยู่ที่ 9.99 จนถึง rate สูงที่สุด 99.99 เรามาดูตู้ดักหอยทากสื่อสารกับ Kaido Core UR กัน
能力が世界を制することはない。覇気だけが全てを凌駕する。
ตู้นี้เขาบอกว่าจะการันตี summon ในฮีโร่ 50 ครั้ง ก็ถ้าเราสะสมหอยทากสื่อสารได้ครบ 50 ชิ้น ก็จะ summon กับไคโดคอ UR ได้ 1 ตัว แต่สำหรับผมแล้วผมจะดองตั๋วหอยทากสื่อสารไว้ เพื่อเปิดกับชายผู้ที่เคยเห็นวันพีชโกโรเจอร์เอาละครับผมเรามาดูกับรี Limited Time กัน ตรงนี้สามารถเลือกเป็น 400 diamond เพื่อรับหอยทากสื่อสาร 1 ตัวได้ แล้วก็เป็นรางวัลการเติม 1.99 กับ 4.99 กับ Doom ตรงนี้นะ ก็จะเป็นหอยทากสื่อสารที่จะสะสมกันเล่นกันในนะตอนนี้ Reward Preview สามารถได้เป็น 50 shard สำหรับ Kaido Core UR นี่แล้วก็ได้เป็นไอเทมต่างๆ อย่างเช่นถัง 2 อันก็เอาไว้ทำอะไรได้ขอดูข้อมูลหน่อยสำหรับไอเทมถังก็จะอยู่ที่ปัจจัยในการสร้างวัสดุเพิ่มระดับนะสำหรับสายเลือดหรือปรับเปลี่ยนปัจจัยต่างๆ Renification ไอเทมสีแดงพิเศษหายาก Voyage Memory เป็นการหมุนหมายเลขจะเป็นสำหรับการหมุนหมายเลขที่หายากระดับพิเศษไอเทม Improve Rumble ก็จะใช้ในการ Start Up Hero ได้ เราเข้ามาดูกับ Skill Play ของไคโดกัน
死ぬぞ。おら。
ไคโดคอ UR ธาตุมืดคลาส Blader ประเภท P Damage Rate การทำลายล้าง Exclusion skill แรกจะสร้างความเสียหายทางกายภาพ 80% แก่ศัตรูทั้งหมด โดยมีโอกาส 60% ที่จะสร้างความเสียหาย ความเสียหายทางกายภาพสีแดง P Damage เป็นเวลา 2 turn ขยายความ P Damage Rate สีแดง ลดความเสียหายทางกายภาพสีแดงของผู้ที่ถูก debuff นี้ลง 20%ไม่สามารถลบล้างได้ ไคโดจะเป็นตัวที่โจมตี Attack ทางสายกายภาพ และสามารถทำให้ติด debuff ลดความเสียหาย P Damage Rate ลง 20% ได้ ก็เป็นตัวที่โจมตีหมู่ได้ดีนะครับ เรามาดูกับ skill Passive Skill กันจะเพิ่มพลัง Attack 20%บวก HP 10% และ Critical บวก 5% ถ้าเป็นสาย Blader Attack ก็ต้องเยอะสินนะสำหรับไคโด Activate Skill Flame Dragon สร้างความเสียหาย 120%ของ Attack เป็น P Damage แก่ศัตรูแถวหลังทั้งหมด และจะสร้างความเสียหาย P Damage เพิ่มเติมเท่ากับ HP ที่สูญเสียไปของเป้าหมายตามเปอร์เซ็นต์คูณด้วย 100% ของพลัง Attack หาก HP ของเป้าหมายต่ำกว่า 22% ก่อนการโจมตีต่อเนื่อง XQ เมื่อถูกกระตุ้นจะเอาชนะเป้าหมายทันทีไม่นับรวมโล่การป้องกันและการแบ่งความเสียหาย damage สูงที่สุด Attack คูณ 5 Activate Skill เนี่ยก็เหมือนคือเลือด HP ต่ำเนี่ยก็จะมีการเข้าสู่ Overzone ในการที่จะเอาชนะเป้าหมายให้ได้ Passive Skill Dragon g e k i r i n หากศัตรูอยู่ในสถานะ P Damage Rate เมื่อ HP เหลือศูนย์จะรักษาสมาชิกในทีมทั้งหมด 80% ของพลัง Attack ขยายความของ P Damage Rate เมื่อลด P Damage Rate ของผู้ติด debuff นี้ลง 20%ไม่สามารถลบล้างได้ ไคโดก็เป็นตัวที่สามารถลด Attack ทางกายภาพของศัตรูลงได้นั่นเอง และตรงไคโดสามารถสวิตช์เปลี่ยนไปเป็นเอเนลได้ระดับคอ UR ก็จะมาดูกับ skill play ของไคโดกัน
世界を制することはない。覇気だけが。
โจมตีกับศัตรู 3 ตัว damage 420,000เลยทีเดียว ได้รับ debuff P Damage Rate ลดลง 20%
オーサンゼラグナラス。雲来優勢オーサンゼラグナラス。
甘いわ。メロメロメロ、逃がさぬ。ゴムゴムの。
オラブレス竜巻。
Buff ของไคโดจะ stack speed ของผู้ร่ายเพิ่มขึ้น debuff ของลูฟี่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ติด stun
オーサンゼラグナラス。
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมต้องขอจบบทสรุปของ Kaido Core UR ธาตุมืดสายเบรดเดอร์ประเภททำลายล้าง เป็นตู้ดักของไคโดเลยล่ะกับเอเนลแต่ถ้าเป็นตัวละคร UR สำหรับผมแล้วเนี่ยนะลูฟี่นิกะตอนสู้กับไคโดในภาควาโนะสายฟ้าปะทะฮาคิ สู้กันท่ามกลางรุ่งอรุณลูฟี่เกียร์ 5 ยัง taste ดง taste ดีสำหรับผมอยู่ ก็จะรอต่อไปกับตู้โกโรเจอร์นะครับผม ก่อนจะจากกันไปก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ เพื่อจะไม่พลาดการนำเสนอเกม Grandline Vanguard Thank you ขอบคุณที่เข้ามารับชม
能力が世界を制することはない。覇気だけが全てを凌駕する。
我、心臓の音。